สวัสดีครับท่านผู้ชมเปิดโลกพระคัมภีร์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พ่อจะอธิบายยังไงดีกับวันอาทิตย์นี้ วันอาทิตย์นี้สำหรับเราคริสตชนเป็นวันอาทิตย์ที่มีความหวังที่ยิ่งใหญ่ และความหวังความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่อยู่กับเรา ตามประสามนุษย์ สามสิบสาม ปี ในชีวิตพระเยซู สิ้นพระชน ซึ่งเป็นความรักลึกซึ้งที่สุด ที่ทรงรักเราถึงเพียงนี้ กลับคืนพระชนมาชีพ เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ปาสกาที่เราฉลองและเดินมา จนถึงเวลานี้ ถ้าจะว่าไปแล้วต้องบอกว่าเป็นวันที่ สี่สิบ วันสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ต้องเป็นวันพฤหัสที่ผ่านมา แต่ประเทศของเราเนื่องจากเป็นประเทศที่ไม่ใช่คริสตชน วันสมโภชนี้ไม่ใช่วันหยุดสำหรับเรา เราจึงเลื่อนมาฉลองในวันอาทิตย์เป็นประจำ วันที่ สี่สิบ พระองค์เสด็จ สู่สวรรค์ ความรักความเชื่อที่เราได้เรียนรู้ พระอาจารย์เจ้าที่ปรากฏในกิจการและคำพูด และชีวิต วันนี้พ่ออยากจะเริ่มแบบจินตนาการนิดหน่อย พระอาจารย์เจ้าที่เดินกับเรา รักษาเยียวยาเรา มนุษยชาติ ปลุกให้กลับคืนชีพ ลาซารัส บุตรหญิงม่ายที่เมืองนาอิน ในพระสารบุญลูกา ลาซารัส ในพระสารบุญยอน พระองค์รักษาคนตาบอด พระองค์เลี้ยงอาหาร ทวีขนมปัง ชีวิตของพระองค์มีแต่การให้ ชีวิตของพระองค์ ในเวลาสามปีของการประกาศข่าวดี เป็นชีวิตที่ต้องใช้คำว่า turn upside down เปลี่ยนกลับพลิกโฉมหมด จากพระเจ้าสูงสุดลงมาเดินเคียงข้างเรา อยู่กับเรามนุษย์ จนเรามนุษย์ หวังได้ เชื่อได้สัมผัสได้ เห็นความจริงได้ เรียนรู้ได้ และได้รับการบรรเทาจากพระองค์ตลอดเวลา และถ้าจะตีความนี้ต่อไปก็คือว่า เมื่อถึงเวลา กลับคืนพระชนชีพพระองค์อย่างประจักษ์พระวรากายของพระองค์กับบรรดาศิษย์พระสารบุญยอนเล่าหลายตอน แต่วันนี้เป็นวันที่พระจักรบอกกับเราว่า พระองค์เสด็จกลับไปหาพระบิดา ฟังดูน่าแปลกแต่เป็นวันที่น่าตื่นเต้น เมื่อผู้ที่รักเราที่สุดเดินเคียงข้างเราที่สุด ในเชิงของพระวรสารพระคัมภีร์ พระองค์เสด็จสู่ฟากฟ้า แต่เรารู้ความจริงว่า พระองค์ทรงพระจิต และพระจิตจะบันดาลให้พระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ เป็นการอยู่อย่างต่อเนื่องของพระเยซูเพราะแผ่นปังบนพระแท่นถูกเปลี่ยนให้เป็นพระกายของพระเยซู พระเยซูเจ้าไม่ได้จากเราไปไหนเลย แต่โดยองค์พระจิตเจ้าพระบุคคลที่สามในพระตรีเอกภาพทำให้เรายังคงอยู่กับพระเจ้า และพระเจ้าอยู่กับเรา ดังนั้นวันนี้ในประเทศคริสตชน ฉลองไปเมื่อวันพฤหัสสำหรับเราคือวันนี้ เล่าเรื่องราวที่บรรดาศิษย์ไปรวมตัวกันที่ภูเขามะกอก กิจการอัครสาวกบอกกับเราเช่นนั้น พระองค์เตือนอย่าออกจากกรุงเยรูซาเล็ม แต่คอยรับ พระสัญญา ที่พระบิดาจะส่งมา พระเยซูเจ้าเป็นพระสัญญา และเมื่อพระองค์จะเสด็จกลับไปพระจิตเจ้าจะถูกส่งลงมา และที่จริงถ้าอ่านพระวสารบุญยอนพระองค์เป่าลมเหนือพระจิตเหนือขอโทษเหนือบรรดาศิษย์พระองค์มอบพระจิตแล้ว ถ้าจะตีความอย่าง อย่างสวยงามก็คือ พระเจ้าไม่เคยห่างจากเราเลยแม้แต่น้อย พระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยทางพระเยซูพระบุตรของพระองค์ และโดยทางองค์พระจิตเจ้า นักบุญลูกาเล่าไว้ในหนังสือกิจการอัครสาวก ผู้ที่มาชุมนุมกันทูลถามพระองค์ว่าพระเจ้าข้า พระองค์จะสถาปนา อาณาจักรอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งในเวลานี้หรือ พระองค์ตอบไม่ใช่ธุระของท่าน ที่จะรู้วันเวลาที่พระบิดากำหนด แต่พระจิตเจ้าจะเสด็จมาเหนือท่าน และท่านจะรับอานุภาพเพื่อจะเป็นพยานในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียสมาเรีย ไปจนสุดปลายแผ่นดิน บรรดาศิษย์ถามพระองค์ว่าพระองค์จะสถาปนาอาณาจักรของพระเจ้า พระองค์บอกไม่ใช่ธุระแต่ท่านจะได้รับพระจิต พี่น้องครับถ้าเรากลับไปดูในบทเชิญพระจิต และเราจะเห็นความหมายของพระจิตเจ้าซึ่งเราจะสมโภชในวันอาทิตย์หน้า โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิต มาบันดาลให้เราเนรมิตแผ่นดินขึ้นใหม่ พลิกโฉมแผ่นดินพลิกโฉมชีวิตให้กลายเป็นโฉมพระพักตร์ของพระเจ้า พระสงฆ์เสกสินปกมือ ขอทรงพระกรุณาส่งพระจิตมาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็น พระกาย และพระโลหิต เราทุกคนได้รับพระจิต เราได้รับการเปลี่ยนเป็น เป็นบุตรของพระเจ้า เป็นคริสตชน เป็นลูกของพระเจ้า เป็นพี่น้องกัน นี่คือผลของการเปลี่ยนแปลง อาณาจักรพระเจ้าเริ่มต้น ในพระเยซู ในพระวาจาของพระเจ้า และในชีวิตของพวกเราทุกคน และเราจะเห็นภาพความจริงนบุญลูกาเล่าว่า เมื่อตรัสดังนั้นพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ต่อหน้าเขาเมฆมาบังสายตา แต่เขายังคงจ้องมองดูเมฆ ขณะที่พระองค์จากไป คำตอบตามมาอย่างเด่นชัด ทันใดนั้นมีชายสองคน สวมเสื้อขาวปรากฏอยู่กับเขา เป็นพระสิริของพระเจ้า และกล่าวว่าชาวกาลิลีเอ๋ย แหงนหน้ามองฟ้าอยู่ทำไม ไม่ใช่เวลาแหงนหน้ามองฟ้าอีกต่อไป ถึงเวลาที่ต้องออกไปดำเนินชีวิต มองดูเพื่อนพี่น้อง และเป็นชีวิตของพระคริสต์ ในชีวิตของทุกคน ดังนั้นพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ ทูตสวรรค์ของพระเจ้าประกาศพระองค์เสด็จสู่สวรรค์เสด็จกลับมาจะเสด็จกลับมาเช่นเดียวกัน ที่ท่านได้เห็นพระองค์เสด็จจากไป เพราะโดยพระจิตเจ้า การเสด็จจากไปของพระเยซูเจ้าเรารอคอยการเสด็จกลับมาของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง พระวาจาของพระเจ้าทั้งหมดปรากฏ พระเยซูเจ้าก่อนจะเสด็จกลับไปในพระสารบุญมัทธิวเช่นกัน พระองค์ตรัสเรามอบเราได้รับมอบอำนาจอาชญาสิทธิ์ทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดิน พระองค์ผู้เสด็จไปมอบพันธกิจ ให้กับบรรดาศิษย์พี่น้องครับจำประโยคนี้ บันทึกตราตรึงไว้ในชีวิตคริสตชน เป็นพันธกิจสุดท้าย และเป็นพันธกิจ เป็น mission ที่ถูกส่งลงมากับเรา วางไว้กับเรา พระองค์ตรัส ท่านทั้งหลายจงไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของเรา บทบาทของเราคริสตชนทุกคน คือการไปประกาศพระเยซู คือการไปพูดถึงพระเยซู ให้ทุกคนได้รู้จักพระเยซู ไม่ใช่เพียงด้วยคำพูด แต่ด้วยกิจการที่ทรงพลัง กิจการของพระเยซู ที่พ่อเล่าไว้ในตอนต้น กิจการของการทำให้คนตาบอดมองเห็น คนที่สิ้นหวัง ในแสงสว่างได้เห็นแสงสว่าง กิจการที่ทำให้คนง่อย เดินได้ สังคมของเราอาจจะมีความเป็นง่อย ทุพพลภาพ ในหลายรูปแบบ สังคมที่เจ็บ ป่วย เพราะวิกฤตทางด้านศีลธรรมและจริยธรรม เพราะวิกฤตทางด้านการถือศาสนา ที่เป็นแต่เพียงเปลือก วิกฤตของการเจริญชีวิตไม่เห็นคุณค่าของโลก ไม่ได้รักสิ่งสร้าง ไม่ได้รักษาธรรมชาติ เป็นหน้าที่ของเราเต็มๆไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของพระคริสตเจ้า โปรดศีลล้างบาปเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตสอนทุกข้อที่เราสั่งแก่ท่าน และประโยคที่ยืนยันก็คือ จงรู้เถิดว่า เราอยู่กับท่านทุกวัน พระเยซูเจ้าจึงไม่ได้เสด็จไปที่ไหน พระองค์จะอยู่กับเราทุกวันจนสิ้นพิภพโดยการประทับอยู่ขององค์พระจิตเจ้าที่จะเนรมิตแผ่นดินขึ้นใหม่พระจิตที่เปลี่ยนแผ่นปังให้เป็นพระกายเหล้าองุ่นให้เป็นพระโลหิตขอพระจิตได้โปรดเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นดังพระคริสตเจ้า สำหรับพี่น้องทุกคน พบกันวันอาทิตย์หน้าในวันสมโภชพระจิตเจ้า สวัสดีครับ